ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ไม่กดข้ามโฆษณาด้วยก็ดีครับนี่สับตะไคร้ครับ เฮ้ย พอดีน้องไข่ต้มกลับมาจากญี่ปุ่นว่ะ เดี๋ยวฉันต้องไปทักทายซะหน่อยนะเว้ย ไหนไปทักทายหรือไปจูจีวะ เออ นั่นแหละ ไปก่อนนะเว้ย คุณไก่คึกคัก โอ้โหโอ้โหผิวเลยดูดิ ผมก็นัดน้องเปิ้ลไว้เหมือนกันครับ ไปก่อนนะครับคุณนาว โอ้โห แกพาล่อนไปเลย ผมชอบเปิดเผยครับ มาแล้วครับน้องเปิ้ล เอาไปกันหมดเลย ว้าเหวเลยทีนี้ เราก็ไปหาน้องเยลลี่มากดีกว่าเว้ยเฮ้ย ยึดชั้นวางไข่เลย เฮ้ย เสียงใครวะ ตามพวกเรามาให้เต็มชั้นวางไข่ก่อนที่พวกนั้นจะกลับมา เฮ้ย เฮ้ยใครอะเฮ้ยเสียงคุ้นๆอะไรวะเนี่ย ลืมเป้าหมายของแกไปแล้วหรือไงแกมาเพื่อยึดชั้นวางไข่เว้ย เงื้อแกเป็นใครวะออกไปจากหัวฉันนะเว้ยเฮ้ย ฉันก็อยู่ในจิตใต้สำนึกของแกมาตลอดนั่นแหละเฮ้ย เฮ้ย เลิกแบ๊วได้แล้วกลับมาเปรี้ยวปี๊ดเหมือนเดิมซะ โอ้โหเฮ้ยอย่างกับกรีนกอบลินวายร้ายในหนังไอ้แมงมุม แกต้องเป็นศัตรูกับเจ้าไข่ อย่าไปเป็นเพื่อนกับมัน เฮ้ยชื่อเรื่องยังเป็นไข่ vs นาวอยู่เลยแสดงว่าไอ้มนุษย์เองมันก็ยังอยากให้แกไฟกับเจ้าไข่อยู่ไม่งั้นมันคงเปลี่ยนเป็นไข่ love นาวไปแล้วและไม่งั้นมันคงไม่เอาแกมาไว้บนชั้นวางไข่ตั้งแต่แรกหรอกยึดชั้นวางไข่นี่ซะเฮ้ย แต่ว่าฉันตกลงกันไว้แล้วนะ ยึดชั้นวางไข่นี่ซะยึดชั้นวางไข่นี่ซะแกคือราชาแห่งชั้นวางไข่แกคือราชาแห่งชั้นวางไข่เฮ้ยยึดชั้นวางไข่นี่ซะยึดมันยึดมา ยึดชั้นวางไข่ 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 เฮ้ยแต่พวกนั้นเป็นเพื่อนฉันนะศัตรูเว้ยยึดชั้นวางไข่ ยึดชั้นวางไข่ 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 ยึดชั้นวางไข่
มันบิ้วมันบิ้วเฮ้ยเกือบเคลิ้มแล้วอีกนิดเดียวเฮ้ยโหมันบิ้วมันบิ้วเฮ้ย
ยึดชั้นวางไข่ ยึดชั้นวางไข่ ยึดชั้นวางไข่ยึดชั้นวางไข่ ยึดชั้นวางไข่ ยึดชั้นวางไข่ เฮ้ยได้ ฉันวางไข่ต้องเป็นของฉันเฮ้ย นาวซีกเดิม original กลับมาแล้วเว้ย <laughs> เฮ้ย
แกจะเอาอย่างนั้นจริงๆเหรอวะไอ้นาว
เฮ้ย
แกจะปล่อยให้ความชั่วร้ายเข้าครอบงำจนต้องเสียเพื่อนอย่างนั้นเหรอ
อย่าไปฟังมันบางทีมันเองยังคลั่งไล่อัดชาวบ้านเขาอยู่เลยเฮ้ย ใช่เป้าหมายของฉันคือฉันวางไข่
ถ้าแกคิดจะสร้างความวุ่นวายบนชั้นวางไข่ก็ไม่ต่างอะไรกับไอ้กลูดฉันจะอัดแกกับจิตใต้สำนึกของแกเองเฮ้ย อย่า
โอ้โหไอ้เจ้าวายได้สติแล้วครับคุณทานนี่นาวเอง
หืม เออดีมาก ฝากบอกจิตใต้สำนึกของแกด้วยว่าถ้ามีปัญหาก็เจอฉันได้ทุกเมื่อโอเคนะ
เงื้อ เกือบหลับแต่กลับมาได้ น้อย รอเจ้าถ่านไม่อยู่ก่อนค่อยยึดชั้นวางไข่ใหม่ ยึดชั้นวางไข่ ยึดชั้นวางไข่เฮ้ยแกเงียบก่อนดิถ้าแกโดนฉันก็โดนอัดไปด้วยนะเว้ย
ใครบ่นอะไรวะ
เฮ้ยไม่มีอะไรครับคุณถ่าน